สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามี item ใหม่มานำเสนอ คือเราไปสั่งออนไลน์มา มันเป็นLash Lift Kit นะคะ เป็นที่ดัดขนตาถาวรนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านเนาะ เราก็เลยไปสั่งออนไลน์มา อยากจะมาลองทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยเนาะ ว่า ในนี้เขาจะให้อะไรมาบ้าง และเป็นครั้งแรกที่จะมาทำให้ดูในคลิปนี้นะคะ จริงๆอะขนตา เราเป็นคนไม่ค่อยต่อขนตาเนาะ เพราะว่าต่อทีไรขนตาชอบหลุดแล้วมันร่วงแล้วกว่าจะงอกออกมาโหใช้เวลานานมาก แล้วอีกอย่างเราไม่ค่อยชินเวลาแบบ มีขนตาแบบมันใช้ชีวิตลำบากอะมันต้องมาคอยดูแลคอยแบบค่อยๆล้างหน้าอะไรประมาณ สั่งออนไลน์มา โอ้ทุกคนมันเป็นแบบนี้ ให้อะไรมา อันนี้น่าจะเป็นสำหรับใต้ตาเนาะแปะไว้ใต้ตา ให้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เป็นคิดประมาณนี้ค่ะ เป็นซิลิโคนประมาณนี้เนาะ เอาไว้แบบ ติดที่หนังตานะคะ เราจะใช้เป็นไซส์ S นะคะ จริงๆมันมีให้หลายไซส์นะ เราก็จะใช้ไซส์ S ของเราเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ตาลึกแบบฝรั่งนะคะ ให้แบบนี้มา 10 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมี item มาอีก 2 ชิ้น ก็คือ เอาไว้สำหรับ ดันขนตาเนาะ น่าจะใช่ประมาณนี้นะคะ ในกล่องนี้ ส่วนนี้นะคะ เขาจะบอกเป็น step เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ step 1 step 2 แล้วก็ step 3นะคะ อันนี้เป็นกาวนะคะทุกคน กาว แล้วก็เป็นเซรั่ม สำหรับขนตานะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น applicator brush ค่ะ มันมีแปรง2แบบเนาะ มันจะมีแปรง spoolie แบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เล็กมากเลยอะ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีเนาะว่าขั้นตอนจะต้อง เริ่มจากตรงไหนและอันไหนบ้าง ให้มาเยอะมากเลยอะใช้ไม่ถูกเลย ก็ได้ทำการถอดคอนแทคเลนส์ออกแล้วนะคะ step แรกเราก็จะมา clean ตาก่อน เราจะใช้ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ โอเค เราก็ได้ทำการคลีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ step ต่อมา เราจะเริ่มจากอันนี้นะคะ เขาจะให้มาสองฝั่งนะ เป็นกาวประมาณนี้หนึ่ง จริงๆให้มาสองด้านนะคะ เราก็ติดอันนี้ก่อนเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะทำทีละข้างก่อนเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้กาวทาที่ซิลิโคนนะคะ ก็ใช้กาวตัวนี้นะคะ ทาตรงนี้เนาะ แล้วก็มาติดที่หนึ่งตาแล้วนะคะ เหมือนคนตาปูดเลยอะ ขั้นตอนนี้เราขอเริ่มใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากใช้ที่แปะตาด้านล่างนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็เลยขอทำด้านบนอย่างเดียวนะคะทุกคน แล้วก็รอประมาณ1นาทีให้กาวมันแห้งดีนะคะทุกคน หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้กาวเหมือนเดิมค่ะ ทาไปที่ด้านบนซิลิโคนเนาะ พอเริ่มแบบใกล้แห้งนะคะ เราก็ใช้ตัวเป็น Y applicator ประมาณนี้ ก็ ดันขนตาขึ้นไปค่ะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะคะ รอแห้งแป๊บหนึ่งค่ะ ประมาณ1นาทีเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราจะมา เป็นน้ำยาใส่น้ำยาถาวรนะคะ เป็นตัวสเต็ป2ตัวนี้ค่ะ เราก็จะใช้ เป็นบรัชแบบนี้นะที่เขาให้มานะคะ ค่อยๆ apply นะคะ จะเน้น apply ช่วงใกล้ๆโคนนะคะ เพราะว่าไม่อยากทำทั้งหมด เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่า ขนตามันจะเด้งออกมานะคะ เพราะว่ามันเป็น ลิควิดเนาะ มันอาจจะทำให้แบบ กาวมันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เราจะใช้เป็น Y shape ก็เป็นตัวช่วยนะคะ ดันขนตาขึ้นไปอีกทีนึง ถ้ามันเป็น ยังเด้งออกมานะคะ เราก็จะใช้ตัวช่วยอันนี้เลยค่ะ แปะไปเลย ประมาณนี้นะทุกคน อาจจะน่ากลัวนิดนึง แต่มันช่วยให้อยู่ได้นะคะ จับเวลาค่ะ 8 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาทำ step ต่อไปค่ะ 8 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาออกนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เรามา step ต่อไปนะคะ เป็น step 3 ค่ะ เป็นตัวเซตนะคะ ก็จะใช้ brush อันนี้เหมือนเดิม ดูสิ ขนตามันร่วงลงมาเนี่ย เราก็ต้อง apply อีกทีนึง สำหรับเซตนะคะ เอาเท่าที่เราทำได้แล้วกันเนาะ โอเคประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะใช้แรปอีกอันนึงนะคะที่สะอาดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเซต อาจจะดูแบบตลกตลกนิดนึงนะ แต่มันได้ผลนะทุกคน คิดว่านะ จับเวลาอีก 8 นาทีค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลา 8 นาทีแล้วนะคะ เราจะดึงออกกันเนาะ กาวแบบว่าเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ค่อยดีเลยอะ เราจะมาดูผลกันเนาะ เอาซิลิโคนออกแล้วนะคะ ก็มีความเด้งเบาๆเด้อ ข้างนี้ทำแล้ว เห็นไหม เอ้ย มีความเด้งเบาๆ เราก็จะใช้ cleansing นะคะ ทำการเช็ดหนังตาด้านบนของเรา เช็ดให้หมดเนาะ สเปรย์ ลองใช้ cleansing ตัวนี้ดูอีกนะคะ เช็ดอีกรอบ ขั้นตอนอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคน แต่ผลออกมาเด้งค่ะ แต่หางตาแอบแบบไม่ค่อยขึ้นมานะคะ เพราะว่าซิลิโคนมันไม่โค้งมาแบบตามรูปตาเนาะ ถือว่าผลลัพธ์ออกมาดีนะคะ เป็นที่น่าพอใจ เราให้ผ่าน เราจะมาบำรุงขนตากันด้วยเซรั่มค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ปัดขนตาด่างด้วยเลย โอเค ทุกคน before and after ค่ะ เราจะมาทำอีกข้างหนึ่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันเต็มๆนะคะว่าทุกคนอีกข้างเราจะสวยไหม เราจะทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็มาทำอีกข้างนึงนะคะทุกคน และเราก็ไม่ได้ใช้แรปด้วย ขนตาก็ไม่เด้งออกด้วยค่ะ และอีกอย่างเราก็รู้สึกว่าเราทำง่ายขึ้นนะคะ เป็นเพราะเราอาจจะรู้ขั้นตอนเนาะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ สวยมาก ข้างนี้แบบ เด้งเวอร์ เพราะว่า รอบแรกอาจจะทุลักทุเลเนาะ เราก็ไม่รู้ step ว่ายังไงอะไรยังไงนะคะ รอบสองฝั่งนี้รู้สึกว่าทำง่ายขึ้นนะคะ ก็ดูสิ เด้งกว่าข้างนี้อีก ดูค่ะทุกคนเราก็ใช้ตัวนี้เนาะ แต่ว่ารู้สึกมันรำคาญมากเลยอะ่ะ ก็เลยเนี่ยใช้ทั้งสองอันด้วย แล้วแบบ รำคาญทั้งสองข้างเลยก็เลยไม่ใช้ดีกว่าเอาออก รู้สึกทำแบบนี้สะดวกดีนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบต่อขนตาสักเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถ หาซื้อแบบนี้ได้และก็ทำที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ ก็จะเด้งประมาณนี้ อันนี้จะอยู่ได้ ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ แล้วก็เราก็มาทำกันอีกรอบหนึ่งนะ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเราไม่ต้องมา นั่งดัดขนตาแล้วเพราะว่าเวลาเราดัดขนตามันไม่ค่อยขึ้นนะคะ เวลาปัดมาสคาร่ามันก็จะแบบนี้ลงมานะคะ มันก็จะหนักๆนิดนึง พอเราขนตาเราเด้งแล้วรู้สึก happy มาก อันนี้นะคะ แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบต่อขนตาจริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ลิงก์ไว้ให้ที่ ด้านล่างนะคะ description box นะคะ ก็ ทุกคนไปสามารถสั่งซื้อกันได้เนาะ ก็ง่ายๆเลยจ้ะ เราจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับการปัดมาสคาร่ามานะคะ นี่ค่ะความเด้ง โอเคค่ะ งั้นเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่าเนาะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้เราหน่อยนะคะ กดไลค์กันเยอะๆนะ กด sub กันเยอะๆด้วย แล้วก็ดูกันเยอะๆนะคะ แล้วรอติดตามว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรต่อไป แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย